สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 29 กันยายน 2566 นะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านบอริส พิโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีและทางด้านยูอาฟ กาลันรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลได้ร่วมลงนามข้อตกลงที่เยอรมนีนั้นจะซื้อระบบป้องกันขีปนาวุธแอโรทรีมูลค่า 4,000 ล้านยูโรจากอิสราเอลซึ่งข้อตกลงดังกล่าวถือเป็นการขายครั้งใหญ่ที่สุดของกลาโหมอิสราเอลและสำหรับการสั่งซื้อครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนทางการเงินของกองทุนทหารพิเศษมูลค่า 100,000 ล้านยูโรที่รัฐบาลเยอรมนีตกลงร่วมกันเมื่อปี 2565 เพื่อตอบโต้การโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนทั้งนี้ระบบป้องกันขีปนาวุธแอโรซีซึ่งออกมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธนอกชั้นบรรยากาศโลกนั้นคาดว่าจะส่งมอบได้ตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2025 ในการแถลงข่าวร่วมกันในการลงนามนั้นทางด้านยูอาฟ กันลันได้กล่าวว่าเราได้ลุกขึ้นมาจากโศกนาฏกรรมของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และสร้างประเทศที่เสรีเข้มแข็งและเป็นประชาธิปไตยเพียง 80 ปีนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 อิสราเอลและเยอรมนีก็ร่วมมือกันในวันนี้ในการสร้างอนาคตที่ปลอดภัยยิ่งสำหรับทั้งสองประเทศนับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ของเราเยอรมนีมีส่วนอย่างมากต่อความมั่นคงของอิสราเอลวันนี้เราภูมิใจที่ทำเช่นเดียวกันสำหรับเยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์และผู้นำยุโรปด้านบริส พิโตริอุสก็บอกว่ามันเป็นวันประวัติศาสตร์สำหรับสองชาติเราตกลงกันว่าระบบป้องกันขีปนาวุธแอโรทรีจะทำให้การป้องกันภัยทางอากาศของเยอรมนีนั้นเหมาะสมกับอนาคตมันเป็นส่วนหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดและนี่ถือเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ภัยคุกคามในปัจจุบันนี้ทั้งนี้เราสามารถเห็นได้จากการโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนในแต่ละวันการป้องกันภัยทางอากาศมีความสำคัญเพียงใดแม้ว่าขีปนาวุธพิสัยไกลจะไม่ได้มีบทบาทในสงครามครั้งนี้ก็ตามแต่การป้องกันทางอากาศถือเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเยอรมนีที่อยู่ใจกลางของยุโรปตามรายงานของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มหรือว่าซีปรีนั้นเนี่ยครับบอกว่าปัจจุบันอิสราเอลเป็นผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารรายใหญ่อันดับ 9 ของโลกขณะที่กระทรวงกลาโหมอิสราเอลก็ระบุว่าการส่งออกอาวุธของอิสราเอลทำสถิติใหม่อยู่ที่ 1.25 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2022 เพิ่มขึ้น 2 เท่าจาก 3 ปีก่อนหน้าทั้งนี้อิสราเอลได้ร่วมกับพันธมิตรชั้นนำอย่างสหรัฐพัฒนาระบบไฮเทคที่ออกแบบมาเพื่อทำลายจรวดและขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามาจากน่านฟ้าและเนื่องจากเป็นการพัฒนาร่วมกันกับสหรัฐทำให้การซื้อครั้งนี้เยอรมนีนั้นต้องได้รับการอนุมัติจากสหรัฐเช่นเดียวกันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนั้นเป็นความร่วมมือกันทางด้านระหว่างเยอรมนีกับอิสราเอลซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีประวัติศาสตร์ที่ไม่สู้จะดีนักนั่นก็คือระหว่างทางด้านของนีโอนาซีที่นำโดยทางด้านฮิตเลอร์นั้นเนี่ยครับไล่ฆ่าชาวยิวซึ่งวันนี้กลับกลายเป็นว่าการเมืองในรุ่นใหม่นั้นเนี่ยครับทั้งสองฝ่ายกลับมาหันหน้าจับมือกันแล้วก็ได้มีการซื้อขายโดยเฉพาะเรื่องของอาวุธระหว่างกันด้วยครับ